ในอดีต อำเภอหนองหญ้าปล้อง อำเภอบ้านลาด และอำเภอท่ายาง แม้จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมสำคัญของจังหวัดเพชรบุรี แต่เมื่อเข้าสู่ฤดูแล้ง ก็มักจะประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำ ไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค และการเพาะปลูก และในช่วงฤดูฝนจะมีปริมาณน้ำไหลหลากลงสู่ลำห้วยแม่ประจันเป็นจำนวนมาก เป็นสาเหตุหนึ่งที่สำคัญทำให้เกิดน้ำท่วมจังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานพระราชดำริ ให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันโดยเร่งด่วน เพื่อจัดหาน้ำให้ราษฎรหมู่บ้านต่างๆ ริมห้วยแม่ประจันให้มีน้ำใช้สำหรับเพาะปลูก และอุปโภคบริโภคได้ตลอดปีนอกจากนี้ยังระบายน้ำลงมาเสริมให้กับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีในช่วงเวลาที่ขาดแคลนน้ำ และช่วยเก็บกักน้ำไว้ในฤดูน้ำหลาก ตลอดจนช่วยบรรเทาอุทกภัยในจังหวัดเพชรบุรีให้ได้ผลสมบูรณ์ยิ่งขึ้น กรมชลประทานได้พิจารณาความเหมาะสมเห็นควรดำเนินการก่อสร้างเป็นโครงการชลประทานขนาดกลาง เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ต่อมาได้เกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในเขตจังหวัดเพชรบุรี ให้เร่งดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันให้แล้วเสร็จโดยเร็ว กรมชลประทานจึงได้ปรับแผนงานก่อสร้าง โดยขอให้กองทัพบกสนับสนุนกำลังพลและเครื่องจักรเครื่องมือเข้าร่วมดำเนินการก่อสร้างจนแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ประเภทเขื่อนดิน ปิดกั้นลำห้วยแม่ประจัน ความยาวของสันเขื่อน สองพันหนึ่งร้อยห้า เมตร ความกว้าง แปด เมตร ความสูง ยี่สิบเอ็ดจุดหก เมตร มีความจุปริมาณน้ำที่ระดับกักเก็บ สี่สิบสองจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตร มีอาคารประกอบสองแห่งคือ อาคารท่อระบายน้ำลงลำน้ำเดิม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดหกศูนย์ เมตร สามารถระบายน้ำได้สูงสุด สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และอาคารระบายน้ำล้น เป็นบานระบายโค้ง สามารถระบายน้ำได้สูงสุด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีระบบส่งน้ำด้วยท่อส่งน้ำฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ความยาวท่อรวม หกสิบหก กิโลเมตร และพื้นที่ชลประทานรวม สองหมื่น ห้าพันสองร้อยยี่สิบ ไร่ ส่งน้ำให้กับราษฎรในพื้นที่ตำบลหนองหญ้าปล้อง ตำบลท่าตะคร้อ และตำบลยางน้ำกลัดใต้ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี นอกจากนี้ยังส่งน้ำไปตามลำห้วยแม่ประจัน และได้ก่อสร้างฝายและประตูระบายน้ำต่างๆหลายแห่งตลอดลำห้วย เพื่อใช้กักเก็บน้ำสำหรับช่วยเหลือราษฎรที่อาศัยอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ ให้มีน้ำใช้เพื่อการเพาะปลูก และการอุปโภคบริโภคตลอดปี และใช้ในการบริหารจัดการน้ำในช่วงน้ำหลาก เพื่อบรรเทาอุทกภัยจังหวัดเพชรบุรีให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ก่อนนี้นะครับตั้งแต่ก่อนจะมีเขื่อนแม่ประจันโครงการในพระราชดำริเนี่ยคือชาวบ้านเราก็ใช้น้ำจากลำห้วยแม่ประจันนี่แหละครับแต่ความที่น้ำมันไม่มีความแน่นอนคือหน้าน้ำหลากก็จะมาเยอะจนท่วมไปหมดนะครับภาคพื้นเกษตรอะไรต่างๆแต่พอหน้าแล้งแน่นอนครับน้ำมันก็ไหลไปหมดไม่มีอะไรกักเก็บน้ำเพราะฉะนั้นในการทำเกษตรในสมัยก่อนเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากหลังจากที่มีอ่างเก็บน้ำแม่ประจันการทำไร่ทำสวนของชาวไร่เนี่ยก็สะดวกขึ้นเยอะ คือน้ำที่จากที่เคยแล้งนะครับมันมีน้ำกักเก็บในเขื่อนนะครับทางชลประทานก็ปล่อยระบายมาเป็นระยะระยะเกษตรกรบางส่วนนะครับก็ได้น้ำจากท่อก็ลดต้นทุนไปได้เยอะและเรื่องน้ำท่วมอะไรต่างๆที่เคยเกิดมันมีเขื่อนของเราเนี่ยช่วยกักเก็บน้ำไว้ไม่ปล่อยน้ำในหน้าน้ำหลากลงไปข้างล่างที่ไปท่วมข้างล่างให้เดือดร้อนอีกแล้วครับจากผมเคยปลูกกล้วยน้อยๆเนาะเพราะกลัวเสี่ยงตอนนี้ผมกล้าทำเยอะขึ้นคนที่ทำเกษตรเล็กๆน้อยๆก็มีชีวิตความเป็นอยู่สะดวกสบายดีขึ้นมากครับจากเมื่อก่อนเนี่ยพอน้ำแห้งไม่มีอะไรกักเก็บมันก็แห้งจากลำห้วยไปเลยเดี๋ยวนี้พอใกล้จะแล้งเนี่ยทางเขื่อนก็จะระบายน้ำเพื่อเลี้ยงลำห้วยและท่อเนี่ยเขาก็จะกักเก็บน้ำหน้าแล้งไว้ปล่อยระบายให้ชาวนาชาวสวนต่างๆในช่วงหน้าแล้งครับสะดวกขึ้นเยอะครับตั้งแต่มีเขื่อนครับ
อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน นอกจากจะแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับเกษตรกรสามารถเพาะปลูกพืชทำการเกษตร และมีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างทั่วถึงแล้ว ยังสามารถช่วยบรรเทาปัญหาด้านอุทกภัยให้กับเมืองเพชรบุรี โดยการเก็บกักน้ำ ตัดยอดน้ำ และชะลอน้ำ ไม่ให้เข้าสู่เขื่อนเพชร ในปริมาณที่มากเกินไปได้อีกด้วย นับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงตลอดไป